พี่น้องครับ เขาบอกเอาไว้ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับพี่น้องครับ แน่นอน ผู้ใดมีความรักที่สุขสมหวัง มันก็ดีไปครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่ผิดหวังเสียอกเสียใจ ฮ้องอกฮ้องไห้ มันก็ทุกข์ทนทรมานเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องครับ บางผู้บางคนนะฮะ คบกันจนได้แต่งงงแต่งงานกันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าผู้ใดสิไปฮู้ล่ะว่าชีวิตครอบครัวมันสิราบรื่นครับพี่น้องครับ มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งเป็นเรื่องธรรมดาแม่นบ่ครับพี่น้องครับ จั่งผู้ข้ากับเมียนี่ โอ้ย กระทบกระทั่งกันเป็นประจำ แต่ว่าก็พ้นผ่านไปได้ด้วยดี ใช้เหตุและผลนะครับพี่น้องครับ ชีวิตคู่มันจั่งสิอยู่นำกันได้โดนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องมีลิ้นกับฟันแหละครับพี่น้องครับ มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งแหน่เป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้องครับ บางผู้บางคนตีกันฆ่ากันเลิกรากันก็มี โอ้ย อย่าไปหาคิดเถาะ บางผู้บางคนมีลูกมีเต้านำกันเนาะ เลิกรากันไปมันก็บ่ดีครับพี่น้องครับ หรือตนลูกหรือตนเต้า หรือตนระยะเวลานะฮะ เฮาต้องคิดถึงระยะเวลาที่เฮาคบกันมาครับพี่น้องครับ ระยะเวลาที่เฮาคบกันมา เฮาฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันกระทบกระทั่งเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ เฮาก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องครับ บ่มีชีวิตใดที่มันสมบูรณ์แบบไปซะ 100 เปอร์เซ็นต์ดอก แม่นบ่พี่น้องครับ พี่น้อง นั่นล่ะ คนทุกคนมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป จั่งผู้ข้านี่ เกิดมาหล่อพี่น้อง มันก็เลยเจ้าชู้เป็นเรื่องธรรมดา วุ้นเลี้ยง <laughs> โอ้ย โอ้ย ผู้ฮ้ายกับผู้ฮ้าย บัดนี้ยังว่าเจ้าของหล่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาล่ะครับชีวิตคู่เนาะ บางผู้บางคนก็เลยนะฮะ เล็กๆน้อยๆก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันเด้อ นิดๆหน่อยๆนะฮะ ลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องครับ ลิ้นกับฟันคบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าใกล้ก็ได้ก็ดี เขายังว่าอยู่นั่นเด้ แม่นบ่ พี่เบิร์ด ธงชัยก็ยังว่าอยู่นั่นเด้ แม่นบ่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เป็นกำลังใจให้ชีวิตคู่หลายผู้หลายคนเด้อ บางผู้บางคนเนาะ พบอุปสรรคต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นการใช้ชีวิตคู่นี่ มันก็สิมีปัญหาเรื่องราวของการหึงหวงเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องครับ การหึงหวงแหน่ เรื่องปัญหาภายในครอบครัวแหน่ เรื่องปัญหาการเงินแหน่ ปัญหารายได้แหน่ เป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้สู้ๆเข้าไว้เด้อนะฮะ คนฮักกันต้องเป็นกำลังใจให้กันและกัน ผมเปรียบเสมือนความรักคืออย่างจิ๊กซอว์ครับพี่น้องครับ จิ๊กซอว์นี่ ถ้ามันคือกัน มันสิเข้ากันบ่ได้ครับพี่น้องครับ มันต้องมีอันหนึ่งอีกแบบหนึ่ง อันหนึ่งอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันต้องเข้ากันให้ได้เด้ บ่แม่นว่าอันหนึ่งอีกแบบหนึ่ง อันหนึ่งอีกแบบหนึ่งเข้ากันบ่ได้ มันก็บ่แม่น เพราะฉะนั้นแล้วความรักคือกันกับจิ๊กซอว์ครับพี่น้องครับ ประกบให้มันเข้ากันได้แฮ่งดีครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อ สู้ๆเด้อ คนมีความรักก็ขอให้สุขสมหวัง ผู้ใดอกหักก็ขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้ครับพี่น้องครับ สู้ๆครับ